ปาไปตูมิติใหม่แห่งศรัทธาครับ โขนเงาพรหมจักรหน้าวัดผาลาด ปลุกวรรณกรรมล้านนาสืบสานวัฒนธรรมไทยครับ ที่ลานวัดผาลาดสกิทาคามีจังหวัดเชียงใหม่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม จัดมหกรรมการแสดงศิลปะล้านนาร่วมสมัย สืบสานวัฒนธรรมไทย การแสดงโขนเรื่องเงาพรหมจักร เป็นการเอาวรรณกรรมชาติล้านนาที่เล่าเรื่องราวผ่านการแสดงผสมผสานศิลปะการแสดงโขน หุ่นเงา และการฟ้อนล้านนา โดยบูรณาการองค์ความรู้จากหลากหลายสาขาวิชา ทั้งประวัติศาสตร์ วรรณกรรม ศิลปะการแสดง พระพุทธศาสนา โดยการเล่าเรื่องของพระโพธิสัตว์พรหมจักร ซึ่งเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอดีตชาติ ซึ่งเป็นวรรณกรรมมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรอนุรักษ์และสืบทอด เพราะนอกจากจะบันทึกหลักธรรมทางพุทธศาสนาแล้วครับยังสะท้อนวิถีชีวิตและก็ภูมิปัญญาล้านนาโบราณได้อย่างงดงาม สายทานแห่งธรรม สายทานแห่งกรรม พาดผ่านภพชาติ แม้พระโพธิสัตว์ผู้ประเสริฐก็มิอาจหลุดพ้น หากมิถึงขั้นนิพพาน ซึ่งเป็นที่สุดแห่งบรมสุข ทำให้ได้รับความสนใจจากชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวต่างชาติในจำนวนมาก อาจารย์ดอกเตอร์วีรสารวิรุธสหัสกุลพิบาล อาจารย์ประจำวิชาศิลปการแสดง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เป็นหัวโครงการและควบคุมการแสดง บอกว่าเป็นการเอาวรรณกรรมนชาติล้านนา มาปัดฝุ่นใหม่ โดยถ่ายทอดเรื่องราวเป็นตัวละคร เพื่อในการเข้าใจและก็รับฟังโดยรับชมได้ง่าย โดยมีฉากสำคัญฉากแรกที่เป็นการเล่าเรื่องราวที่พระยาวิโรหราชฉบับของล้านนาเป็นหนุ่มรูปงาม ได้ขึ้นไปแอวบนสวรรค์และแปลงร่างเป็นแมลงสาบ เพื่อผ่านประตูสวรรค์ชั้นต่างๆ และเห็นนางอสุธรรมาเมียของพระอินทร์ก็เลยหลงชอบ พระยาวิโรหราชจึงแปลงกายเป็นพระอินทร์ไปมีความสัมพันธ์กับนางสุธรรมา และยังมีการแสดงแหมหลายฉาก ใช้เวลาแสดงนาน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบห้า นาที นักแสดงโขนและดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชศิลป์เชียงใหม่ ฉากเงาจากคณะพระจันทร์พเนจร และก็ศิลปินรางวัลศิลปาธร สาขาศิลปะการแสดง สอง ปีซ้อน แววดาวสิริสุข และมณฑาทิพย์สุขโสภาซึ่งเป็นการแสดงนาฏกรรมเพื่อพุทธบูชา เนื่องในประเพณีเดือนแปดเปงวิสาขบูชา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะมีการแสดงไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกา งานนี้ชมฟรีครับ